ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่า Monster Hunter ทุกคนนะครับผมวันนี้ พบกับพวกเรานะครับผมทีมจักรดุยนะครับผมวันนี้นะครับผมพวกเราก็จะมาเปิดตำนานนักล่านะครับผม กันแบบใหม่ๆเลยนะครับผมเป็น มือใหม่เลยนะครับผมว่า
นักล่ามือใหม่นักล่ามือใหม่
เพื่อให้ hunter รุ่นหลังๆเนี่ยครับผมได้รู้จัก monster อะไรเด็ดๆหลายๆอย่างได้มากขึ้นนะผมวันนี้เราก็ quest แรกนะครับผมเราก็จะไปทำ quest เรียกได้ว่า quest บ่อน้ำใช่ไหมพี่ฮะ
รับมาแล้วไปรับมาแล้วครับผม
ฮัลโหล
ไปรับ quest กันที่บอร์ดเลยครับผม
ตอนนี้มีใครบ้างครับเนี่ยจะกระดุยเรา
อ่า
ผมมิสเตอร์จุกกระดุยครับ
จะกระดุย
ครับผมก็สำหรับผม
จะกระดุยครับจะกระดุย
นะครับผมที่น้องนะครับผมเล่นเป็นสมชายนะครับผมเป็นสายดักคู่นะครับผม
โอเคส่วนผมชื่อดิวครับเล่นคุยครับคุยนานๆ
ครับผมเป็นสาย supporter ครับผม
สวัสดีค่ะชื่อแพรครับ
แล้วก็
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ
อ่า
ทีมเรามีนักล่าผู้หญิง
เล่นเป็นอะไรครับ
อ่า
นะ แพ้รับ quest ด้วยจ้ะ ที่บอร์ดจ้ะไม่ใช่ NPC จ้ะที่บอร์ดจ้ะ
เฟซอะไรนะเฟซอะไร
เอาไปละจ้ะจะโค้งละจ้ะ โค้งไม่เมื่อยมั้งเหรอนะ
ดับโลกค่ะ
อ้าว
โค้งไม่เมื่อยเหรอ โอเคฮะวันนี้เราจะมันและสนุกสุดติ่งกันแค่ไหนจุกกระดุยติดตามชมกันเลยฮะ
มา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  อ้าวคุณพาราเซตามอลรับ quest ด้วยครับ
ไอชิวาว่าตัวนั้นน่ะอยากโดนย่างไหมถามมันดิบอก
เชื่อว่า
เบาๆหน่อยอย่าเสียงดัง
เขา
เสือกูย่างนะนี่เดี๋ยว
ก็ไม่บอกเลยนะเขาไม่บอกแล้วเขาเล่นสายอะไรอ่ะ
สายอะไร
เงียบกริบ
สายดาบโล่ครับ ตอบให้ก็ได้
Yellow
ดาบโล่ดาบโล่ไม่ใช่เยนเดอร์
ดับโลอ๋อไปยังไป
เฮ้ย ไปไปครับ
ไป
ต้องขออภัยครับบางทีอาจจะมีเสียงหมาเล็ดลอด
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้คงไม่มีอะไรพรุ่งนี้ก็คงโดนย่างแดกไปแล้ว
ถูกแดด ถูกแดดนอน
อ้าวทำไมจอดับอ่ะ
แหมพี่ซื้อมากระตังอยู่
Hot Water Stream quest หลุดดีใจด้วยอ้าวไม่หลุดไม่หลุด
น้ำถ่ายทอดสด
โอเค
สำหรับ quest แรก
โอเค
แผนที่
นะครับผมก็จะเป็น quest บ่อน้ำนะครับผม
เลชั่น
สายคุยบัฟตัวเองก่อนแล้วกัน
ผมปรับตัวเองก่อนแล้วกันนะ
<laughs>
มีอะไรบ้าง
ยิงหลับหมูได้ไหมระวังระเบิด ระเบิดไม่มี เวน
โอ้โหโหดเลย
เดี๋ยวผมจะเข้าเดี๋ยวบัฟเนี้ยค่อยบัฟข้างในนะ
ได้
เฮ้ยแต่
มันมีบัฟอะไรบ้างอะ
โอ้โหวางแผนการใหญ่ วางแผนการใหญ่หมูเล็ก5 ตัว วางแผนการใหญ่
ไปละ
วางแผนการใหญ่
เฮ้ยอย่าลืมดิอย่าลืมเดี๋ยวเล่นใหม่เล่นใหม่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวดูอันดับแรกเอาไก่ครับเราจะได้เนื้อไปย่าง ทำปิ้งไก่
ใคร
เตะมัน ไม่ใช่ไข่แล้วอะไรหล่นมาน่ะเอ้ย
ใคร กดอิเตอร์เอ็กกดอิเตอร์เอ็กไปแล้วบ๊ายบาย
เอาไข่ไปใส่รัง
เอาใครแซงใครแซง
คือถ้าเอาไข่ไปใส่รังเนี่ยเราจะได้
อันดับแรกเอาเนื้อไปย่างก่อน
kill point เยอะไง เอาไป up ฟาร์มได้
อ่ารู้สึกว่าจะได้เงิน 500 ป่ะพี่
คิวไว้ไปทำอะไรครับพี่โอ๊คครับผม
ได้เงิน500ได้ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
รู้สึกจะได้ตังค์ด้วย
yeah
ครับคิวพอยต์นี่สามารถเอาไปทำอะไรได้ครับผม
นี่ตรงนี้เก็บรายได้เนี่ย นี่ได้อะไรมา Needle Berry คูณ4ลูก
มาเก็บสมุนไพรหน่อยไหมจะได้อารมณ์ดี
โอ้ได้ 8เลย
สมุนไพรเหรอ
ไหนใส่สมุนไพรอยู่ไหนละ
ไหนยืนกันนะ
เอาไว้สูบเอาไว้สูบอารมณ์ดี
เอาลองดู
เบาๆ
Needleberry นี่มันไปผสมเป็นอะไรได้มั่งไม่เคยใช้รู้สึกจะเกี่ยวกับลูกกระสุนปืนป่ะสายปืนป่ะ
อะไร ฮัทเบอร์รี่เอาไว้ทำกระสุนพี่
Needleberry นี่นะ
โอ้คุย
แต่ตรงนี้จับแมลงได้นะนี่มาจับเลยนี่
ฮัทเบอร์รี่เนี่ย
ปรับ นี่ได้ Bitterbug
ไหนอ๋อนู่นทำอะไร ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยมันล้มตัวแล้วเลย
Bitterbug นี่สำคัญนะ Bitterbug
ใช่
ไปผสมกับน้ำผึ้ง
บิตเติ้ลบัก
เป
ใช่ครับจะเป็น
็น catalyst ไปผสมกับ rare steak จะได้เป็น Dak juice
แจ็ค
สำหรับมือใหม่ถ้าแมลงนี้จับไปครับขายรอดขายทอดได้เหมือน
ทำ
พวกรถด่วน
ไม่ใช่ตั๊กแตน
ขายทอด
เอาเหรอ
ขายทอด
ตั๊กแต
ไปยังไปยังเดี๋ยวลองพี่ลองพี่
น มังนี้มังนี้มังนี้
โอ้โหมาช้าไปก่อนละ
เอาเดี๋ยวไปยิง
ฮัลโหล
จะใส่เนื้อมาไง
หมูก่อน quest นี้คือยิงหมู5ตัว
แล้วมาเอาแจ็คกี้กันทำไมเนี่ย
หมูห้าตัว คิดกันใหญ่มาก คิดกันใหญ่มากหมูห้าตัว เดี๋ยววางระเบิดนะพี่โอเคไหม
เอาเฮ้ยมันตายเลยเหรอ
โอ้โห มาบับบับบับ
เฮ้ยเสียงผมก็เอื้อ
ถึงเราจะเล่นตัวใหม่แต่เรายังต้องบัฟ
คุยคุยหมดใช่ไหม
เออบัฟดิโอ้โหมีขุยก็ไม่บัฟ
เป็นเลย
จะถือไว้ทำไมเนี่ย
แอทแทกบูทเลย
เอาพี่โอ้ ใจเย็นแป๊บนึงเนี่ยผมยังไม่ชินกับคุยยาคุโมะเลยเพิ่งเล่นใหม่ๆเนี่ย
ผมต้อง ยูคุโมะไหนยูคุโมะ
หมู่บ้านล็อกแรก
ล็อกแรก ล็อกแรกล็อกแรกมาไหนไม่รู้
นี่เรามาขุดแร่กันได้นะตรงนี้
มาขุดแรกขุดแรก
นี่ขุดแร่กัน จุกกระดือยจุกกระดือย
ครับผมสำหรับชุดที่พวกผมหรือว่าสำหรับชุดที่พวกผมใส่แล้วสี่คนนะเป็นอาจจะเป็นชุด หาของเร็วกับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop ของตอนจบเยอะขึ้นอ่ะ
นี่ครับดู skill
ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่เริ่มต้นได้ดีมากเลยนะเก็บของกับสำหรับการเก็บของแต่สู้มอน
ซื้อได้ที่ NPC ขายชุดเลย เซตนี้ 500 เอง
ใช่ฮะซื้อได้ที่ แม่นางหลุยดู
อืม
ใครใครนะใครนะ
คืออะไรไม้เหรอแม่นางหลุยดู
โอ้โห
ใครตั้งชื่อให้วะเนี่ย
เก็บไม้เก็บไม้
นี่ไง hunter รุ่นแรกแหมมันเชียว
พี่ ยูคุโมะวูเนี่ยทำอะไรได้
รู้สึกทำอาวุธกับชุดได้นะ
ทำอาวุธทำอาวุธยูคุโมะเนี่ยเหรอพี่
อาวุธสายยูกุโม่ต้องใช้ อาวุธสายยูกุโม่ต้องใช้
มากลมกันเข้าไป
เก็บเข้าไปแต่เอาจริงๆคือเก็บไปแล้วเอาไปขายใช่ไหมพี่
ไม่ผมไม่เคยขายเลยนะอันนี้เอาไปทำชุดทำอะไรพวกเนี้ย มาไปยิงหมูกันต่อเลย
Yeah.
นี่ถ้าเจอไข่นี่วิ่งกันตาเหลือกเลยเนี่ย เก็บไข่กันเลยเอา
ใครใครใคร
โอ้ยอ้าวไข่เฮ้ยไข่ไปแล้วไปแล้ว
ใคร ไหน
ได้ไข่ ไปแล้ว
ไหน
ไปแล้ว
ไหนใคร
ไปก่อนแล้ว โอ้อุ้ยไม่พูดเลยอุ้ยไปคนเดียวเลย
เฮ้ย พี่ทำไมผู้หญิงถือไพ่เร็วจัง
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้อ่ะ
เออ
ทำไมกูไม่ได้อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้อ่ะ
ว่า เกิด
เก็บเห็ดรอเก็บเห็ดรอ
การแบบวิ่งไข่ครับวิ่งไข่ส่งกล่องแข่งกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ในโตชลูมนี่เอาไปผสมกับโค้ด
ผมมีแผนเอาวะ เดี๋ยว
empty
เดี๋ยว
pure code
ผมมีแผนแล้ว ผมมีแผน
ภารกิจชิงไข่เหรอ
เดี๋ยวผมมีแผนแล้ว เตะไข่มาพี่เตะไข่มา ตัวได้หนึ่งแล้วผมไม่ทัน
บ้าจุกดิ
นี่ตรงนี้ตกปลากันได้นะเดี๋ยวพามาตกปลาเอาอยู่ไหนแล้วเออนี่ตกปลาตกปลาได้
ทำไมมันถือไข่มันวิ่งเร็วจังอ่ะ
ใช่ทำไมตัวผู้ชายวิ่งไม่เร็ว
เออ ทำไมตัวผู้หญิง
สมชาย สมชายสมชายวิ่งไม่เร็วลอย
ไข่ไข่ไข่
ทำไร จะกระโดดทำไรมาแข่งกัน
ไข่
นี่ตกปลาได้ตกปลาได้ตกปลาได้
เฮ้ยเอาจุดเจ็ดติดแล้วเหรอ
นี่ได้
แย่
ได้อาจารย์
เพชรทูน่ามาหนึ่งตัว นะ เราตกปลา
มันจะได้
นี่ดู
ได้ตรงนี้
ยูกุโมะ point 395นะครับส่งไข่ได้ตังค์อีก 395
และ นี่ได้ป๊อป ติดหนึ่งตัว
ตกปลาตกปลาตกปลา
ยูกุโมะ point ไปทำอะไรพี่
ยูกุโมพอยต์เนี่ย
ไปอัปเดตฟาร์มครับผม
เอาไป อัพฟาร์มไงแล้วก็แลกหินแลกอะไรพวกนี้มาอัพชุดยัด skill เพชรได้
เดี๋ยวเห็นปลาตัวใหญ่ไหม
ระหว่างรอทีมไปส่งไข่แล้วก็มา ตกปลารอนะครับ ตกปลานี่ก็ได้ยูกุโม point นะ อ้าวใครหลุด
ดิวเอส
ปิ้ว
อ้าว
ดิว เป็นการเสียสละ hunter อีกหนึ่งคนนะครับ
hunter เราปิวไปแล้วหนึ่งนาย
bye bye
ไปแล้วไปแล้วไปยิงหมูต่อไปยิงหมูต่อนี่ตรงนี้ก็จับแมลงได้นะนี่มีจุดจับแมลง
เฮ้ย
นี่จับแมลงได้นี่ได้ thunderbug มาด้วยหนึ่งตัว
ตกแต่ตกปลาเนี่ยต้องมีเวลานะ
อ้าวนี่ได้ Mega Fishing Fly มา
ไหนคืออะไรพี่ จับมา ดิ
Mega Fishing Fly นี่เอามาตกปลาได้ไง มันก็จะเป็นเหยื่อไง
อ๋อ พี่เอาหัวไว้ใกล้ผมดิเอาหัวไว้ใกล้ผมดิเฮ้ยยับ
ฮัลโหลฮัลโหลรู้สึกว่าผมหลุดอ่ะ
นี่ไง เนี่ย Mega Fishing Fly มาตกปลาได้
อุ้ย อุ้ยพี่จับได้หลายทีแล้วผมจับได้ทีเดียวหมดเลย
ไหน
อ้าวเวรกรรมแล้วทำไงวะเนี่ยหลุดคนเดียวแล้วเนี่ย เย่
ไม่ไปอย่างมาไปดิ Wet Fish
ในโตสลู
Wet Fish นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่เอาไปรับดาบได้นะ อย่าเพิ่งมาร้องนี้
อ๋อ
ในระดับ
ไปยิงหมูให้จบๆไป
อ๋อ
ปะ จะได้จบเฟสแล้วพี่ไม่ไปถังเก้าเหรอไปไหม
ไปไหนนะ
เก้าถังเก้า
ไอ้พึ่งนะพุ่งพึ่ง
อ๋อไปเดี๋ยวไปเก็บน้ำผึ้งก็ได้ไปเนี่ยขึ้นไปแมป9ก่อนไปเก็บน้ำผึ้งก่อน
น้ำพึ่งอ่ะน้ำพึ่ง เอ๊
มันฆ่าหมูกี่ตัวพี่
ไปเล่นตรงนู้น
ห้าตัวห้าตัว
อ้าวสมชายไปอีกคนแล้วสมชาย
บายบายสมชายอะไร
อ้าวผมตายไปซะแล้ว
ฮะ
หืม สมชายเหรอ ไม่ใช่พาราเหรอ
ใช่แล้ว
สมชายบินไปแล้วสมชาย
เอาจักรดูดินไปแล้ว
เหลือแต่ แพรวาวากับคุกดุย
ตอนนี้ผมเหลือคนเดียวเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการหา อันนี้มันจะเป็น
โอ้ยช็อต
รีพายมัชรูมไหมไม่รู้จำไม่ได้ยิงก่อนเพราะมดมันกินของเข้าไปแล้วนี่เราสามารถยิงไหมยิง
ครับมา
ไปเนี่ย แล้วมันจะมีไอ้ที่หล่น
เปลี่ยนกลับแล้วมันมีหินฝนมีด
ลงมาเนี่ย แล้วก็เก็บมาได้น้ำผึ้งไว้อันนี้ไว้มันไม่ได้กินเห็ดไง
โอเค
ได้น้ำผึ้งได้น้ำผึ้ง
เก็บแต่ก็เป็นไร
เห็นไหมได้น้ำผึ้งเพิ่ม ไปยิงหมูกันนี่ฝ่า
โอ้ มันเป็นการฆ่าหมูที่ยาวนานมาก
เดี๋ยวจะไปล่าของโหดแล้ว
quest นี้คือยิง
หลุดอ่ะโอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
หืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เร็ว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 
บุ๊บบุ๊บ
หลุดอ่ะ
ไม่เป็นไรเราให้อภัย
มายิงหมูกันก่อนเร็ว ชิวาว่าเร็วชิวาว่า
ผมว่า มันเป็นงานฆ่าหมูที่ลำบากมากๆเลยพี่ <laughs> แล้วผ่านจุดนี้มาได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้แย่อย่ามายุ่งเลยวะ
เอาหัวหมูไปทำหมวกได้นะฮะหมวหู
จุกจิกยิงเอาไปแย่เนี่ยวะ
หมูหมูหู
จุกจิกเลย
หมูหูหมูหู
<laughs> หมวหูนี่ทำหมวกได้ครับหมวหู
ใช่ใช่หัวหมูไงฟังโก้เฮดไงมันทำหัวหมูได้
อะไรนะหมูหู หมูหู
หมอหูหมอหู
หมูหูหมูหู
หูหมูเออหูหัวหมู
เออแหละ
เออหัวหมู
แฮ่
ถูกแล้ว
เออ
เนี่ย
เล่นเองฟังเองโอ้โห
เป็นฝูงเลย
เล่นเองอ่ะ
เหลือกี่ตัววะเนี่ย
บูแฟงโก้บูแฟงโก้ไม่เอาไปทำชุดได้มั้ง
เหลืออีก 3ตัว
ทำหัวมันป่ะ
ผมจะโกงนิดนึงนะผมขึ้นไปเป็นแท่นไงผมเป็นสายธนูแล้วผมก็เลือกยิงเอาได้ โกงนิดนึง
โอ้แล้วผมสายคุย จะเลยละ ในกรณีนี้ผมใช้เน็ตมือถือเล่นนะฮะคือหลุดไปแล้วก่อนเพื่อน
เฮ้ยมือดาบกูหายไปไหนวะเนี่ย ไม่มาช่วยกูเลย
มือดาบปรุงอาหารให้เมียอยู่ครับ
รีบป๋าเจ็บ
งานให้เมียด้วยนะ เออ โอ้โอ้
โอ้ยหมูขวิดหมูขวิด
ว้าวเฮ้ย
จบ quest
คอมโบเดียวเนี่ยจะฆ่าหมูได้ คอมโบเดียวเนี่ยจะฆ่าหมูได้
โอ้ สูญพันธุ์เลยเนี่ยหมูถึงก็สูญพันธุ์เลยเนี่ยมือดาบกูมาเนี่ย
พี่ต่อคลิปไหมหรือจะเอาแค่นี้
อะไรนะ
ถ้าเสร็จต่อคลิปแค่นี้เลยไหมหรือจะมีคลิปต่ออีกไหม
ไปข้ามหมีก่อนไปแล้วก็ ค่อยตัดคลิป
โชว์ภาพเหรอ
เอาชุดนี้ไปฆ่าหมีเนี่ยนะ
เอาดิพี่ผมรู้กัน4 คน
เอาไป
โอ้โหรู้ตั้งสี่
จัด
โดน
เลย
ให้
เลย
ตั้งสี่คนโดนเลยพี่โอเค
เปลี่ยนห้องก่อนนะครับเปลี่ยนห้องก่อนนะครับ
เดี๋ยวเก็บน้ำผึ้งก่อน เจอน้ำผึ้ง
ยังไม่เสร็จกันอีกแล้วเนี่ย
น้ำผึ้งนี่สำคัญมากนะ จริง
การ ผสมยาก็เอาจากอะไรนะเอา herb กับบูกับเห็ดฟ้า สมุนไพรกับเห็ดฟ้าผสมกันครับมันก็จะได้ potion ธรรมดามาแล้วเราก็ต้นน้ำผึ้งผสมเข้าไปอีกมันก็จะได้เป็น potion ขวดใหญ่ใช่ป่ะ
Mega Potion
ใช่
อ่า
แต่ตอนหลังต้องใช้เยอะมาก Mega Potion
อ่า
ไอหมูมันเกิดมาอีกแล้ว
คือจำเป็นมากครับการ potion บอกตรง
โอเคจบ quest ด้วยสวัสดิภาพไม่มีใครนอนแมวนะแค่หลุดเฉยๆ
ทำไมหมูตายยากจัง
ไม่มีครับแค่หลุดครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูรางวัลจบ quest มีอะไรมาให้มั่ง นี่ครับส่งเข้ารางไปเลย
กูมาละ มาละกู
ก็มีการบอก reward quest นี้ก็ได้เท่าไหร่150 contact ฟรี
เย้
เหมือนเงินมัดจำไว้ 50ป่ะ
ตบหัว
อ๋อได้ตังค์เพิ่มเนี่ยได้ยูโกโม่ point มา780
เอ้ย
ที่ผมได้เป็นพันเลยนะ
จริงเด็ก็พี่ไม่ได้ส่งไข่ไง
แย่ผมได้ไข่ทองคำด้วยไงเรื่อง
เฮ้ย
ได้ไข่ทองคำไง
โอ้ยผมก็ได้ไข่ทองคำด้วย
โอเค เดี๋ยวชมคลิปต่อไปกับการล่าหมีกันนะครับผม
อืม